Among all the people involved in this, Luis Serra has the least entanglements. He works for no organization, preferring to move on his own. I'm the one who told the organization of his importance. I did it because I like him. His history betrays an enthusiasm I once shared. It was a stroke of luck that I happened to intercept his email for help. It seems he can't trust the police. So he sent the email to an old friend from college. He must have thought his friend was still alive. At any rate, that's how I managed to find him. Apparently, he's been conducting his own investigation of the cult while doing research on Las Plagas. A brilliant scientist. He's accumulated a pile of data and pieced it all together. Must be why Sadler hired him. Hmm. Too bad Sarah's snooping has aroused his suspicion. When I told him who I was, he practically begged to be taken into custody. He needed protection. He said, I have no love for Las Plagas or this stupid cult I want out. I just want peace and quiet again. I ordered him to bring me a Master Plaga specimen, a sample for evidence. Looks like he's one of the few people whom Sadler actually trusts. Tracking him down and getting my hands on the sample shouldn't be difficult. I doubt the cult will take kindly to his escape, though. I'll have to guide this along if I want it to go smoothly. Put your hands where I can see them. Sorry. But following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. <laughs> Bit of advice try using knives next time. Works better for close encounters. leon long time no see ada so it is true true about what you working with wesker i see you've been doing your homework why ada what's it to you why are you here why'd you show up like this <laughs> See you around. Ada! Luis has succeeded in recovering the sample. He's waiting in the castle. Get in contact with him ASAP. Understood. And that US government lapdog, Leon. If you do happen to encounter him, put him out of commission. We can't let him interfere with our plans he has no idea what's going on he's nothing we need to worry about he's a survivor of raccoon city we can do without the extra distraction take him out leon chapter 3 <laughs> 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 okay. เป้าหมายของเราอันนี้ก็คืออยู่ในปราสาทนะครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นมา,าผมจะเก็บธนูตรงนี้ก่อนเลยนะอา้าวกระเป๋าเต็มนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผสมพวกคีทริเชอร์เลยเนะเพราะว่าจะได้ขายพ่อค้าเลยนะครับเอาตังมาซื้อกระเป๋าเอลนะโอเคผสมได้อันเดียวนะครับหน้ากาก well, เดี๋ยวเราขาย <good. S 1> เลย โอเคตรงนี้เราก็เออผมมีไข่ทองด้วยนะครับเดี๋ยวขายไข่ทองไปหนึ่งใบได้สามพันเนาะแล้วก็มาขายสปิเนลแปดเม็ดนะครับผมโอเคนาฬิกานะครับแล้วก็หน้ากากเรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมซื้อกระเป๋าเพื่อนเปิดมาใหม่พ่อค้าเปิดมาใหม่โอเคเคสแอลนะครับซื้อเลยแล้วก็เดี๋ยวเก็บ ลูกกระสุนธนูไว้เนอะแต่ไม่ได้ใช้นะครับจะเก็บไว้ขายเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนปืนลูกซองเลยนะครับผมเพราะว่าด้านหน้ามีตัวโลมานี่วิ่งมาแล้วเพื่อนเราก็วิ่งไปซัดหน้ามาเลยครับโง่ไปเฮ้ยเคียวโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นมายิงก็พอนะครับหลังจากทําลายโลได้แล้วก็นี่โบ๊ะบ้าโบ๊ะโอ้ยหัวงออีกแล้วเหรอโอเคตัวนี้ ตัวนี้ก็งออีกว a t t ดอะฟั k โอเคไม่เป็นไรครับใช้ปืนสั้นเนี่ยยิงไปเรื่อยๆเนอะระวังไอ้ตัวที่มันหลุดออกจากหัวได้นะครับมันจะพ่นน้ำกรดแรงมากผมบอกเลยโดนทีเดียวนี่แดงเลยนะครับวิ่งถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วกันโอเคยิงไปเพื่อนใจเย็นๆนะครับค่อยๆยิงแตกไปหนึ่งนะเหลือแต่ไอ้นี่แหละไอ้ตัวกลางปีกนะครับผมโชว์ไปเพื่อน นี่นะเมื่อไหร่มันจะตายก็ไม่รู้นะครับไอตัวนี้มันค่อนข้างอึดมากเลยนะเราต้องใจเย็นๆนะครับจะได้ไม่เสียพลังพยายามถอยห่างๆนะครับผมไม่งั้นมันพ่นน้ำกดระยะไกลได้โอเคมันตายแล้วนะพอมันตายมันจะโดดออกมานะครับให้ยิงอีกสองสอนัดนาะมันก็จะตายเรียบร้อยโอเคมันมีตัวยิงธนูป่วนผมอยู่นะครับนั่นไงยิงตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไปยิงบนสะพานเลยแล้วกัน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันตอดเลือดเราเรื่อยๆนะครับผมซึ่งโดนธนูมันก็แรงเหมือนกันอะตายหรือ,อยังเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไอตัวด้านล่างเดี๋ยวลองดูนะเผื่อยิงได้เฮ้ยเ้เคียวอะโอ้โหหลบแบบดิจิตอลเลยนะครับผมเดี๋ยววิ่งเข้าไปยิงมันใกล้ๆแล้วกันต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเข้าไปใกล้มากปุ๊บมันจับเลยอะโอเคนี่เนี่ยวิ่งไปเตะเลยนะครับ มันจะมีตัวสีแดงสองตัวที่อยู่ในส่วนนี้เนาะที่เราต้องฆ่ามันให้ตายนะครับผมก็ถ้าใครงงก็ดูตามผมมานะครับผมหัวมันก็งออีกเหมือนเดิมอะเวรกรรมค่อยๆหล่อยยิงเอานะครับเราจะได้ไม่เสียพลังเนาะแล้วก็ไม่เข้าไปเสี่ยงเนี่ยพอมันขยบไหมใกล้ก็ถอยตั้งหลักก่อนนะครับโอเคแต่อย่างเงี้ยมันไม่ตามนะผมก็มาแอบยิงมันต่อเลยนี่นะเพื่อน จะยิงอีกโอ้โหมันยิงลำบากมากเลยอะนี่เนี่ยเสียเวลาสุดๆเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยโอเคเดี๋ยวเด้งหน้าเด้งหลังตกลงในจะยังไงกันแน่เนี่ยเรายิงไม่ถูกแล้วไงโอเคตายนะครับเดี๋ยวรอยิงไอ้ตัวที่มันโผ่มาเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเรียบร้อยเก็บของนะครับผมโอเคเราได้กระสุนปืนสั้นมาด้วยนะ เออหัดดอกอะไรอย่างงี้ให้เราบ้างเพื่อนโอเคตรงนี้มีกระสุนลูกซองนะครับคราวนี้ก็เหลืออีกตัวเดียวนะให้เราวิ่งกลับไปขึ้นบนสะพานนะครับผมโอเคทางนี้แหละแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงขอบสะพานมันจะอยู่ด้านนี้นะครับเฮ้ยเกือบลืมมันจะแอบอยู่นะพอเราเปิดถีปุ๊บมันจะเข้ามาฟาดเลยนะครับผมเตะไปเพื่อนโอเค เดี๋ยวยิงหัวเลยนะครับไม่เสียเวลางอกอีกแล้วเหรอโอ้โหยิงสี่ตัวงอกสี่ตัวเลยนะครับอะไรมันจะดวงดีปานนั้นแล้วเป็นไอตัวหน้าลำคาญหมดเลยเนาะนี่เนี่ยคือต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากเสียพลังเท่าไหร่ยิงไปยิงไปเพื่อนโอเคมันก็ยังไม่ตายอีกนะครับตายได้หรือ,อยังเนี่ยตายได้หรือ,อยัง โชว์ไปรีโหลดก่อนนะครับผมโบ๊บ้าเรียบร้อยโอเคพอเราฆ่าไอ้สองตัวนี้เสร็จเดี๋ยวจะมีคนมาเปิดประตูให้เรานะครับเราก็เก็บไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมนะเก็บของก่อนโอเคแล้วก็เก็บกระสุนในนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็กลับวิ่งขึ้นบนสะพานอีกนะถ้าสมมุติว่าเราฆ่า2ตัวนี้ประตูไม่เปิดต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเดินไปไหนเพราะว่า ด้านในมีศัตรูอีกเราก็โดดลงไปเลยยิงขานะครับรีบเปิดประตูวิ่งผ่านไปเลยนะครับผมหลักๆคือให้ค่ายเสื้อแดง2ตัวเท่านั้นพอนะจังหวะน,นี้เราก็รีบวิ่งไปนะครับเพราะว่าไม่อย่างงั้นเดี๋ยวมันตามมาโอเคหันหลังกลับไปดูก่อนถ้ามันยังไม่ตามเดี๋ยวผมจะฟาร์มในไหนี้สักทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามีกระสุนไรเฟิลน,นะครับโอเคแล้วก็วิ่งมาทางนี้เลยนะด้านในก็มีของแต่ไม่ต้องงกไปเอานะครับเพราะว่า เดี๋ยวไอพวกนี้มันวิ่งตามมาเปิงกระสุนอีกพอเข้ามาในห้องนี้จะมีตัวยิงธนูนะครับผมเราก็ซัดก่อนเลยไม่อย่างนั้นพวกยิงธนูเนี่ยมันป่วนนะครับนี่นี่ยโอเคตายแล้วเรียบร้อยเก็บของก่อนนะครับผมไอตัวด้านซ้ายก็มาด้านนั้นจะมีตัวยิงธนูอีกด้วยตัวหนึ่งนะครับผมผมจะหลบมุมมายิงไอตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหอให้ฟันโชว์ไม่โดนนะครับ ยิงไปเตะกูวเดี๋ยวผมยิงเลยแล้วกันนะครับงอกอีกแล้วเหรอเพื่อนอะไรวะงอกทุกตัวเลยนะครับผมน่าเบื่อมากเลยตัวนี้จริงๆเสียเวลาผมจะจัดเลยอะแล้วระเบิดแฟลชเราก็ไม่มีด้วยนะครับโอเคแต่อันนี้มันตายเร็วนะก็ไม่เป็นไรโชโทสองนัดล่วงนะครับรีโหลดไม่ได้กระสุนหมดเวรกรรมโอเคเดี๋ยววิ่งไปหายตัวธนูก่อนเลยนะชาร์จครับผม เพราะว่าไอตัวเนี้ยเราไปใกล้ๆมันจะไม่ยิงนะครับแบ็คคิกไปดิเดี๋ยววิ่งไปฟันนะครับผมเพราะว่ากระสุนเหลือน้อยแล้วโอเคเรียบร้อยตายดอบเงินพันเจนะครับเราจะวิ่งมาเอากระสุนหัวโตนะครับแล้วก็ตรงนั้นจะมีต้นไม้เขียวด้วยโอเคเดี๋ยวฟันดูไหาตรงนี้ก่อนกระสุนลูกซองไอตัวแดงวิ่งออกมานะครับเดี๋ยวยิงให้มันลม้มแล้วก็เผ็ดเลยนะครับผม ไม่ฆ่าหรอกตัวแดงมันอึดนะครับเราไม่ต้องเข้าห้องนู้นนะครับวิ่งออกขวาก่อนแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มไหตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะโอเคเอาๆกดหยิบตังค์ไม่ติดนะครับผมเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าห้องไปเลยพอเข้าห้องนี้มาก็จะมีของนะครับแล้วก็มีพ่อค้าด้วยเดี๋ยวผมจะฟาร์มของก่อนนะแล้วก็ จะซื้อ T.M.P. ติดตัวไว้นะครับเพราะว่ากระสุนปืนสั้นผมเริ่มเหลือน้อยแล้วแหะโอเคแล้วก็ไล่เก็บเงินในตู้ด้วยนะครับเดี๋ยวซื้อ T.M.P. เลยแล้วกันบายบายโอเค T.M.P. แล้วก็เอามาวางตรงย่าดแดงนะครับเดี๋ยวผสมย่าดแดงไว้เลยหนึ่งอัน แล้วเราก็ไปต่อนะอีกฟากหนึ่งของห้องก็จะมีที่ฟาร์มด้วยเหมือนกันนะครับเก็บของให้ครบตรงนี้มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วกระสุนปืนสั้นเป็นอะไรที่ผมต้องการมากเลยโอเคสองกล่องนะครับผมก็ยังดีเงินอีกหนึ่งพันหลังจากเรียบร้อยเราก็ออกประตูไปเลยนะครับอย่าลืมฟันไหตรงนี้ด้วยนะเราจะไม่วิ่งตรงๆนะครับเราจะเข้าห้องขวานี้ ในห้องนี้ก็จะมีตัวแดงอีกหนึ่งตัวนั่นไงรีบวิ่งมาเลยครับยิงขามันโชใส่หน้ากากนะครับผมยิงหัวไม่ได้แล้วก็ฟันฟันฟันพอมันจะลุกให้ถอยก่อนนะครับเดี๋ยวมันจับเราเนอะอุ๊ย <c oughs> มันอยู่ใกล้ซะเหลือเกินเพื่อนโอเคฟัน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 พี่แกยังไม่ตายอีกนะครับผมจะอึดไปไหนเนี่ยโอเคถอยอีก โอ้โหยิงขานัดเดียวล่วงเลยโอเคแล้วเราก็จะออกไปด้านนอกนะครับมีตัวยิงธนูรออยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงนั่นแหละโดนไปก่อนเพื่อนโอเคเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ด้านขวานี้จะมีตัวโล่แล้วก็ตัวธนูอีกประมาณ2ตัวนะครับโอเคมันยังไม่มานะเดี๋ยวผมยิงตัวธนูก่อนแล้วกันโอะปะโปะปะโดนมั้งไหมเนี่ยเพื่อน วันนี้ผมยิงไม่ค่อยแม่นนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนศูนย์มันเบี้ยวไม่ได้เล่นหลายวันด้วยแหละครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเลยเอาลูกซองมายิงโล่ให้มันแตกนะครับผมนี่เนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันยังโผล่เหรอเพื่อนเอ้ยใจเย็นโอ้โหเกือบนะครับผมถ้าโดนพ่น้ำกดทีเดียวนี่แดงเลยนะใช้ลูกซองยิงมันแหละมันจะโผล่อะไรนักหนายิงทุกตัวโผล่ทุกตัวเลยนะครับที่เป็นตัวตีระยะใกล้อ่ะ โอเคออกมาออกมาโชว์ไปนะครับถ้าลูก2นะัดเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นเลยแล้วกันไอตัวนี้ก็มารออยู่แล้วนะเดี๋ยวเราชาร์จเลยนะครับผมนี่นะยิงขาเอา้าตายเลยเหรอตอนแรกว่าจะยิงให้ลมแล้ววิ่งไปเตะนะครับเดี๋ยวตัวด้านนั้นผมจะวิ่งชาร์จเข้าไปเลยแล้วกันกาจังหวะด,ดีๆนะครับผมซิกแซกหน่อยเราก็จะไม่โดนละโอเค ซัดหัวแตกไปด้านนั้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอมันเดินเข้ามาก่อนแล้วกันรีโหลดรอไว้เลยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันติดมุมมองไม่เห็นเอา้าเฮ้ยโอ้โหศูนย์เบี้ยวยิงไม่โดนอีกแล้วเจ็บฟรีเลยนะครับผมนี่นะหัวแตกไปโอ้โหโดนทีเดียวเหลืองเลยนะตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเติมพลังไว้เลยผสมยาก่อนเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ไม่ได้ผสมเลยอะ่ะปล่อยเกะกะมานานแล้วแล้วเราก็จะเติมเออเป็นยาเขียวเลยแล้วกันนะครับก่อนเข้าไปด้านในนี่ยิงไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับมันจะมีแอบอยู่หนึ่งตัวไม่งั้นเข้าไปมันจับพลังรดอีกอะ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเปิดประตูก่อนรอบนึงนะครับไม่อย่างนั้นจะฮุกชอ็อตเข้าไปไม่ได้ก็ฮุกชอ็อตเข้าไปเลยนะ ถ้าเป็นรีออนต้องพาแอชลี่มานะครับถึงจะเข้ามาห้องนี้ได้ตรงนี้จะมีระเบิดเขียว1นอันก็เก็บไปนะครับผมแล้วก็ในนี้จะมีหญ้าเหลืองแล้วก็กระสุนลูกซองนะครับเก็บไปให้หมดเลยแต่ที่เราต้องการจริงๆคืออันนี้นะครับนาฬิกาทรายแล้วก็เปิดประตูอา้าวเปิดไม่ได้ลืมไป ต้องฮุกช็อตออกไปหนเหมือนกันนะครับผมเหมือนตอนที่เข้ามาแล้วคราวนี้เราวิ่งกลับไปทางเดิมเลยนะไม่ต้องไปต่อครับผมเดี๋ยววิ่งกลับไปห้องเดิมอะที่จะสุ่มมีกงขังออกมาเดี๋ยวตรงนี้ผมรีโหลดกระสุนลูกซองไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็เปลี่ยนปืนสั้นกลับนะครับผมโอเคถีบป,ประตูออกไปถีบออกไปอีก เราจะกลับมาห้องที่มีพ่อค้าอยู่นะครับถ้าใครงงก็ตามผมมาเลยเนาะในห้องนี้ไอ้ตัวสีแดงก็จะยังไม่ตายนะครับแต่ว่าเราจะยิงให้ลมเรารีบวิ่งเข้าห้องนู้นเลยจะได้ไม่เปื้อนกระสุนนะโอเคถีบไปก่อนจะเข้าห้องนู้นเนะ่ยเดี๋ยวเปลี่ยนระเบิดไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนี่นะครับเดี๋ยวไอตัวที่มันตาบอดอะจำชื่อไม่ได้ มันจะโดดลงมานะครับผมพอมันโดดปุ๊บเราก็กดปาระเบิดไปเลยนะไม่ต้องสนใจครับนี่แล้วก็รีบถีบประตูแล้ววิ่งออกซ้ายเลยนะครับผมเก็บต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นมายิงไอ้พวกข้างนอกก่อนนะครับไอ้ตัวยิงธนูเนี่ยต้องจัดการก่อนเลยจะหนีไปไหนเพื่อนนัดเดียวบุ้มเลยนะครับหัวแตกโอเคด้านหน้ามาอีกตัวหนึ่งเอา ยิงขายิงไปหว่างขาซะอย่างนั้นเพื่อนหูเกือบโดนโอเคเดี๋ยวหามุมฟันก่อนนะครับตรงเนี้ยถ้าเราทําถูกวิธีอ่ะไอตัวที่ตาบอดอ่ะมันจะติดอยู่ในกรงนะครับทาให้เรายิงได้ฟรีเลยนะโอเคเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะเปลี่ยนลูกซองมายิงแล้วกันครับเพราะว่ามันระยะใกล้น่าจะได้ดาเมจที่แรงนี่เนะี่ยก็ยิงหลังไปหนึ่งทีนะครับผม ตรงนี้ถ้าเราทําถูกมันจะติดอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ยิงฟรีอ e ีสปอร์ตไปเลยง่ายๆเพราะว่าตัวมันจะดอกเพชรที่ขายได้หมื่นหนึ่งเลยนะโอเคแต่ถ้าใครเฟี้ยวฟ้าหน่อยจะวิ่งเข้าไปใส่นาฬิกาเลยก็ได้นะครับอุย้ยตัวนี้ดอกกระสุนดีนะเราหันหลังกลับมาดูนะครับมองเห็นเหมือนไอ้ลูกกระจอกมันวิ่งออกมาจากกงนั่นไงโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นก่อนแล้วกันนะจัดการไอ้พวกนี้ก่อน หัวดิเพื่อนอ๋ๆยิงไม่โดนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับชอบยิงเว่าวตลอดเลยนะโอเคเตะเดี๋ยวยิงเลยแล้วกันไม่ให้เกียเวลานะครับผมสองนัดหัวแตกไปแล้วก็เปลี่ยนลูกซองเหมือนเดิมเอามายิงให้ตัวนี้ให้ตายนะครับตายได้ยังโอเคตายแล้วนะครับผมพอตายแล้วเราก็เดี๋ยวไปด้านในเนาะ แต่ว่ามาเอาระเบิดแฟดตรงนี้ก่อนนะครับในตู้โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นเลยนะเพราะว่ามันจะมีพวกที่หล่นมาเรื่อยๆอยู่นะครับในกรงอะ่ะแต่มาถึงใส่นาฬิกาก่อนก็ได้นะเอานาฬิกาทรายใส่เข้าไปนะครับผมประตูมันก็จะเปิดโอเคเดี๋ยวยิงมันให้ลมนะเฮ้ยโอ้โหหล่นมาอีกตัวหนึ่งนะถีบไปดีครับ ไอตัวนี้หัวเลยโคเตรีบเอาเพชรนะครับผมแล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปเลยเพราะว่าไม่มีความจําเป็นต้องยิงมันแล้วเนาะโอเคครับพอเข้ามาห้องด้านในเดี๋ยวจะมีคัสซีนนะครับผม Sorry, but seen with you. ตรงนี้เรารีบวิ่งไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวออกมาจริงๆจ,จ,จะยิงตะเกียงข้างบนก็ได้นะครับเอาผมช้าไปแล้วจวังหวะนี้เดี๋ยวใช้ลูกซองเปิดทางเลยแล้วกันโชว์ไปเพื่อนรีบยิงเปิดทางนะครับเฮ้ยตัวด้านหลังมาจับไอบ้บ้าเอ้ยโอ้โหดีนะตัวนี้มันตีเราอนิเมชันเรายังไม่จบนะครับรีบวิ่งฝ่าประตูไปเลยไม่ต้องยิงนะครับเปลืองกระสุน เดี๋ยวด้านหน้ามีตัวโล่อีกโอเคยิงโล่แตกแล้วก็ผมเห็นแล้วครับผมโหซิกแซกโลบแบบดิจิตอลเพื่อนโอเครีบเข้าประตูนะครับมันก็จะตามเราไม่ได้ละเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสั้นกลับก่อนเลยแล้วกันแล้วก็วิ่งไปฟันไหนด้านหน้านะครับโอเคหมดละเดี๋ยวเราไปดูคัสซีนกันนะครับผม Leon! I got it! That I have the sample, you serve me no purpose. Sadler, my boy Salazar, will make sure you follow the same fate. Stay with me, Louis. I am a researcher hired by Sadler. He found out what I was up to. <laughs> Don't talk. Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Sadler took it. You have to get it back. Louis! Unfortunately, a bit too late. Did you retrieve the sample? No. Sadler has it. Hmm. There will be another time. Have you had a chance to eliminate Leon? Not yet. If that's the case, then maybe we can capitalize on his little lucky streak. Take advantage of the distraction he is causing for Sadler and his followers to retrieve the sample. เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Separate Way เอพิโซดที่3ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ <S <s <ling> <S เพื่อเป็นกำลังใจให้ <S <s <ling> <S ผมทำคลิปต่อไปได้เนอะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องสวัสดีครับ